สวัสดีครับ เป็นไงครับ จบไปแล้วนะครับ เกมแรกภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่ครับ รูเบน อมอริน พาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีบุกไปเยือนทางด้านอิปสวิชทาวน์นะครับ ทีมหมาขาว สรุปสุดท้ายแบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง คะแนนครับ ก็มาในระบบ สาม สี่ สาม ตามที่ถนัดเลยนะครับสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็ต้องบอกนะครับว่าโหประเดิมแบบ สวยหรูเลยนะครับ เริ่มต้นเกมมานี่มาคัสแรดฟอร์ดนาทีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ยิงให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกนำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันสดใสไปหมดเลยนะครับ แต่สรุปสุดท้ายแล้วแหมก่อนหมดครึ่งแรก โดนทางด้านฮัตชิสันครับยิงไปฉลับศีรษะของทางด้านมัสรุยเนี่ย จบครึ่งแรก หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็นสกอร์นี้นะครับ จนกระทั่งครบ เก้าสิบ นาที เกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็ใช้กองหลังนี่ประเดิมด้วยทางด้านแมทไทเดลิสนะครับจอห์นนี่อีแวนและก็ทางด้านมัสรุย ก็เอามัสรุยเนี่ยมาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาครับ ลิซานโดมาร์ติเนสยังคงมีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ ยังไม่มีชื่ออยู่ในเกมดังกล่าวครับ ในขณะที่คู่ตรงกลางนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตรงกลางนี่ก็เป็นทางด้านคริสเตียนเอริกเซนกับคาซิมิโร่ จะว่าไปแล้วไม่ค่อย work เลยนะครับเห็นเลยนะครับว่าสู้กองกลางของทางด้านอิปสวิชทาวน์ไม่ได้เลยนะครับ ในขณะที่ด้านซ้ายนะครับวิงแบ็กสองฝั่งนี่เดียโก้ดาโลกับทางด้านอามัดเดียโล ใครที่นั่งดูการถ่ายทอดสดอยู่คงจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าอามัดเดียโลนี่คือเหนือกว่าทางด้านเดียโก้ดาโลอย่างเห็นได้ชัด ด้านขวานี่วูบวาบมากครับเดียโก้ดาโลนี่ติดขัดตลอด เติมเกมรุกก็ก็ไม่สุดครับเติมเกมรับก็ก็ไม่ไม่ไม่แน่นเท่าไหร่เลยอะนะครับ คือพี่แก มองดูแล้วนี่ไม่เข้ากันกับระบบนี้เลยนะครับ และอย่างหนึ่งคือฝั่งซ้ายไม่ใช่ฝั่งถนัดของทางด้านเดียโก้ดาโลอยู่แล้วคงก็ต้องมีการเปลี่ยนแหละนะครับเดียโก้ดาโลนี่ไม่เหมาะเลยนะครับในการที่จะเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้าย ส่วนอามัดเดียโลเขาจะมีประโยชน์มากๆ ก็ต่อเมื่อมีพื้นที่ให้เขาเล่นนะครับ คือถ้าแบบโดนบีบเข้ามานะครับ ไม่เหลือพื้นที่ไม่เหลืออะไรเนี่ยอามัดเดียโลก็คือทำได้แค่ครองบอลแล้วก็เคาะบอลจ่ายคืนให้เพื่อน จังหวะที่ได้ประตูนี่คือมันจังหวะที่ว่าเขากระชากใช้ความเร็วมีพื้นที่ อย่างนั้นอ่ะคือเราจะสามารถใช้ประโยชน์จากทางด้านอามัดเดียโลได้อย่างเต็มที่ครับ แต่ว่าถ้าโดนบีบเข้ามานี่ก็จบเลยนะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้เลย แนวรุกนะครับก็ใช้ทางด้านบรูโน่อ่ะก็ ทางทางด้านบรูโน่นี่มายืนด้านข้างนะครับ แล้วก็ให้ทางด้านการาโชนี่ยืนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็หน้าเป้าเป็นทางด้านมาคัสแรดฟอร์ด ก็ตามสเต็ปอ่ะนะครับ คือยังค่อนข้างจะมั่วอยู่นะครับ มาคัสแรดฟอร์ดคือเราเห็นชัดๆก็คือแค่นะครับจังหวะที่ยิงประตูเท่านั้นเองนะครับ หลังจากนั้นมานี่เราไม่เห็นทางด้านมาคัสแรดฟอร์ดเลยนะครับในสนามอ่ะจนกระทั่งเนี่ยก็ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกนะครับ แต่ว่าแต่ว่าไปแล้วนี่คนที่น่าผิดหวังมากกว่ามาคัสแรดฟอร์ดนี่น่าจะเป็นทางด้านการ์นาโชครับ จริงๆแล้วคือเขาได้จังหวะ speed หลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ว่าเออดูเหมือนว่า เขาไปไม่สุดอะนะครับ ไม่ไม่เหมือนทางด้านการ์นาโชคนเดิมเลยคือ speed เขามันช้าลงกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะครับ จริงๆแล้วคือหนึ่งต่อหนึ่งกับกับกองหลังของทางด้านอิปสวิชทาวน์นี่การ์นาโชต้องฉีกได้แล้วนะนะครับแล้วก็ต้องสามารถที่จะทำอะไรได้เป็นชิ้นเป็นอันมากกว่านั้นน่ะนะครับแต่ว่ายังยังไม่ยังจูนไม่เข้าเลยสำหรับทางด้านการ์นาโชครับ ถามว่าแนวรุก คนไหนเล่นได้ดีก็บอกได้เลยนะครับว่าไม่ไม่ค่อยจะดีเลยนะครับบรูโน่สรุปสุดท้ายแล้วนี่พอมีการเปลี่ยนตัวนะครับในครึ่งเวลาหลังนี่ฝั่งของทางด้านรูเบนอัมรินก็ถอดเอา จอห์นนี่อีแวนออกนะครับถอดคาซิมิโร่ออกแทนที่ด้วยทางด้านลุคชอแล้วก็ทางด้านอุกาเต้อ่ะพอลุคชอลงมาดิดูเหมือนว่าหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูดีขึ้นนะครับจอห์นนี่อีแวนอาจจะช้านะครับลุคชอเพิ่งหายเจ็บกลับมานะครับไปยืนเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายอ่ะดูรู้สึกว่าเกมกองหลังนี่ดูดูแน่นขึ้นนะครับคาซิมิโร่ออกไปเนี่ยอูกาเต้ลงมาอาจดูเหมือนว่าก็ สามารถที่จะไปชนกับนักเตะของอิปสวิชทาวน์ได้แต่อาจจะเป็นเพราะว่าครึ่งหลังอิปสวิชทาวน์ดิเขาก็ดูจะผ่อนๆลงครับ แมนยูเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งนะครับนาทีที่ หกสิบเจ็ด เอาทางด้านคริสเตียนเอริกเซนกับมาคาร์ฟอร์ดออกส่งโจชัวเซิร์กซี่นะครับแล้วก็เอาทางด้านรัสมุสฮอยลุนลงไปเล่นเห็นได้เลยนะครับว่าการเปลี่ยนตัวของ ทางด้าน อาโมรินเนี่ย เปลี่ยนตัวเพื่อต้องการอยากจะให้ทีมชนะ ถ้าเป็นยุคของ ทางด้านเอริกเอริกเทนฮากเนี่ย รับประกันได้เลยนะครับว่าไม่มีทางครับก็คงจะเปลี่ยนแบบ play safe อะครับแต่ว่านี่ไม่ใช่ครับคือเปลี่ยนเพื่อต้องการที่จะให้ทีมเนี่ยเก็บสามคะแนนได้แต่ว่าทีมก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ จังหวะการยิงของทางด้านโจชัวเซิร์กซี่จังหวะหนึ่งนี่คือโอเคเห็นเลยแล้วครับว่า ทำไมแมนยูนี่ไม่สมควรจะเก็บเขาเอาไว้ครับยิงไปไหนก็ไม่รู้รัสมุสฮอยลุนยังคงมีประโยชน์นะครับยังคงพยายามที่จะหาพื้นที่ว่างนะครับพยายามที่จะจ่ายบอลให้กับเพื่อนอยู่นะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวตัวสุดท้ายก็เอาทางด้านการาโชออกแล้วก็ส่งเมสันเมาส์ลงไปก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อยู่แล้วนะครับครึ่งหลังมาอิปสวิชทาวน์ก็พยายามที่จะผ่อนเกมลงแต่เขาก็ยังมีจังหวะวูบวาบนะครับอ้าวไม่พูดถึงผู้รักษาประตูเลยเหรอองเดรโอนาน่า โอนาน่าคือคนที่เล่นได้ดีที่สุดในเกมนี้ครับ ยกให้เขาเลยครับถ้าถามว่าใครเป็น Man of the Match ในเกมนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยงต้องยกให้กับทางด้านอังเดรโอนาน่าครับจังหวะเซฟแบบเหลือเชื่อครับครึ่งเวลาแรกนะครับจังหวะเซฟ พุ่งปัดออกไปจังหวะแรกนะครับและจังหวะที่สองคือ มันป้องกันไปได้ยังไงวะไอ้ลูกนั้นน่ะ คือมันเน่งๆแล้วอ่ะมันยังไงมันก็ต้องเข้าอ่ะดีแลบยิงแบบโอ้ย มันมันเรียกว่าประมาณสักเท่าไหร่อ่ะประมาณแปดหลาได้มั้งนะครับโอนาน่า super save แบบ เหลือเชื่อจริงๆ ไอ้จังหวะที่เสียประตูนี่คือถ้าไม่ได้ฉลับหัวของทางด้านมัสลุยนะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่าโอนาน่านี่ปัดถึงครับแต่ว่าพอไปโดนหัวของทางด้านมัสลุยเข้าไปเนี่ยบอลมันเสยมันฉลับขึ้นไปครับหมดหมดปัญญาจริงๆครึ่งหลังโอนาน่ามาเซฟจังหวะไขว้ของทางด้านดีแลบอีกโอ้โห คือหวาดเสียวมากๆนะครับแล้วก็มีช่วงท้ายๆด้วยนะครับอิปสวิชมีจังหวะยิงด้วยแต่ว่าโชคดีครับที่ว่ากองหน้าของอิปสวิชเนี่ยคือยิงได้ไม่ดีพอครับแล้วก็โอนาน่านี่ก็สามารถจะเซฟเอาไว้ได้ เกมนี้นี่คือบอกเลยครับว่า แมนยูหลายๆคนยังยังยังเล่นไม่ได้อะอโมริมมีงานที่ต้องทำอีกเยอะมากๆครับนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่เข้ากันกับระบบนี้ยังคงค่อนข้างจะมั่วอยู่ เกมนี้ฝั่งของทางด้าน เจ้าบ้านเนี่ยมีโอกาสยิงตรงกรอบมากกว่านะครับอิปสวิชทาวน์มีโอกาสยิงตรงกรอบหกครั้งแมนยูมีโอกาสยิงตรงกรอบสี่ครั้ง สิ่งที่เห็นได้นะครับในเกมนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปครับโอเคนอกเหนือจากระบบการเล่นที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับการออกบอลอ่าดูเหมือนว่านักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีจะมีการออกบอลที่เร็วขึ้นนะครับแล้วก็พยายามที่จะหาพื้นที่ว่างอ่ะพยายามที่จะวิ่งสอดส่องเออรู้สึกว่าจะ ขยันเพิ่มมากขึ้นอยู่หน่อยนึงแต่ว่าก็ยังไม่พอนะครับเจอจังหวะการบีบเข้ามาของนักเตะอิปสวิชทาวน์ดีหลายครั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ค่อนข้างจะปั่นป่วนเหมือนกันนะครับคือถ้าหากครึ่งหลังนี่อิปสวิชเขา ยังคงแบบ press แมนยูเหมือนครึ่งเวลาแรกก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าแมนยูนี่จะมีหนึ่งแต้มหรือเปล่านะครับโอเคเราก็เห็นแล้วนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแหละนะครับเพียงแต่ว่านักเตะนี่ยังไม่สามารถจะทำตามที่โค้ชสั่งได้อันนี้ก็คือต้องเห็นใจทั้งโค้ชและก็เห็นใจนักเตะด้วยนะครับเพราะว่าเพิ่งจะได้มาเจอกันเองนะครับ หลายๆคนก็เพิ่งกลับมาจากการรับใช้ทีมชาตินะครับแล้วก็มาเจอรูปแบบเจออะไรนี่คงต้องปรับตัวอีกสักพักนึงไอ้ที่เราคาดหวังเอาไว้ดิอย่างที่บอกนะครับว่าเกมแรกอย่าเพิ่งไปคาดหวังอย่าเพิ่งไปกดดันอะไรรูเบนอมรินเยอะมากนะนะครับเพราะว่า มันมีอะไรที่ต้องทำเยอะมากๆนะครับการบ้านก่อนหน้านี้โอ้โหที่ยุคของเอริกเทนฮากทิ้งเอาไว้นี่มันงานมันเยอะมากๆอ่ะนะครับเพราะฉะนั้น คงจะต้องอดทนอีกสักหน่อยหนึ่งครับสำหรับทางด้านแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เท่ากับว่าฤดูกาลนี้นี่แมนยูลงสนามไปแล้วนะครับทั้งหมด สิบสอง เกมนะครับชนะสี่เสมอสี่และแพ้สี่ครับตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด สิบหก คะแนน ไปดูคะแนนความสามารถของทางด้านแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์นะครับที่ให้กับนักเตะแมนยูอ่ะก็สอดคล้องกันนะครับอองเดรโอนาน่าดีได้ไป แปด คะแนนนะครับมัสรุยได้ เจ็ด เดลิทได้ ห้า ครับเอเวนได้ ห้า ดัลโลได้ ห้า ครับคาซิเมโร่ได้ ห้า คริสเตียนเอริเซนได้ ห้าอามัดเดียโลครับได้ หก คะแนนการาโชโอ้โห ให้การาโชได้ สี่ คะแนนนะครับบรูโน่ด้วยนะครับบรูโน่นี่โดนไป สี่ คะแนนด้วยครับก็เรียกว่ายังคงแบบยังมั่วๆอยู่เหมือนเดิมนะสำหรับทางด้านบรูโน่นะครับแต่ว่าก็ครึ่งเวลาแรกนี่ดูเหมือนว่าโอเคครับจะรู้นะครับว่าตำแหน่งใหม่ของตัวเองคืออะไรครับแต่สรุปสุดท้ายแล้วก็ยังคงแบบเป็นบรูโน่อยู่ครับคงต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งอ่ะในการที่จะทำให้เขาดีอยู่ในกรอบนะครับอยู่ในเส้นที่มีการ บอกเอาไว้นะครับให้คุณต้องรับผิดชอบพื้นที่ตรงนี้นะนะครับไม่ต้องไปวิ่งพลาดเหมือนสมัยแต่ก่อนอ่ะเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งมาคาร์ฟอร์ดได้หกคะแนนนะครับตัวสำรองอูกาเต้ได้ห้าครับลูกชอได้ห้าเซ็กซี่ครับได้สี่คะแนนแล้วก็รัสมุสฮอยลุนครับได้ห้าคะแนนส่วนผู้จัดการทีมอ่ะนะครับฝั่งของ ทางด้าน Manchester Evening News นี่ให้คะแนนความสามารถเกมแรกของรูเบน อมารินเนี่ยอยู่ที่ หก คะแนนครับ เมสันเมาส์นี่ลงมาท้ายเกมนะครับ ไม่มีคะแนนให้ แล้วก็พบกับ Inside Man United ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ